วันนี้ผมมาทำหัวเชื้อเขียวมรกตครับผมใส่ไปเลย กันเลยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาทำหัวเชื้อเขียวมรกตครับผม ก็พอดีที่มาทำหัวเชื้อเขียวมรกตนี้ก็พอดีมีน้าท่านหนึ่งนะครับเขาเข้าไปคอมเมนต์ขอหัวเชื้อหน่อยพอดีเขาจะไปตกปลาสวายแข่งแมตช์เงินแสนครับผมผมก็เลยจะมาทำหัวเชื้อเขียวมรกตนี้ให้น้าท่านนั้นครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับผม ทำให้ฟรีเลยครับผมแล้วก็น้าเขาบอกไว้ว่าถ้าเขาชนะเขาจะแบ่งเงินให้ผมอีกอ่ะ มาดูกันว่าเขียวมรกตของผมของผมในวันนี้ผมจะใช้อะไรบ้างนะครับผม เอ่อ เขียวมรกตของผมก็ไม่แตกต่างอะไรกับหัวเชื้อของอันเก่าที่ผมเคยทำไว้นะครับผมก็จะมีชูรส ชูรสนี่ผมจะใส่ไปสองถุง สองถุงนี้ก็ประมาณถุงละช้อนโต๊ะเอ่อช้อนหน่อยๆครับผมก็ อันนี้ก็ใส่ไปสองถุง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนี่ผมจะใช้จะใช้เท่ากับ ชูรสเลยนะครับผมเพราะว่าสองตัวตัวนี้ต้องใช้เท่ากัน ก็ใส่ประมาณสองช้อนกว่าๆครับผม ก็อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ ในคลิปนี้ในคลิปนี้นะครับผมจะเป็น เอ่อจะทำกลิ่นกล้วยหอมนะครับกลิ่นกล้วยหอมของผมผมจะใช้สามขวดครับผม สามขวดของปริมาณของผมนะครับ นี่ครับอันนี้คือผมเอาจากขวดใหญ่มาแบ่งใส่ขวดเล็กให้ได้เป็นสามขวดนะครับผมอันนี้กลิ่นกล้วยหอมครับผม แล้วก็อีกตัวนึง อันนี้ใช้สามขวดเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อกะทิครับกะทิเนี่ยจะเป็นตัวดันกลิ่น ความมันของกะทิเขาจะดันกลิ่นกล้วยหอมให้ฟุ้งครับเวลาเหยื่อลงน้ำไปแล้วนะครับผมเขาจะดันฟุ้งให้มันกระจายเพื่อเรียกปลาเข้าครับผม แล้วก็ ตัวที่ทำให้เขียวสีเขียวมรกตก็คือว่าผมจะใช้ใบเตยครับผม ใบเตยนี้ผมจะใช้อยู่ขวดนึงนะหรือขวดขวดหน่อยๆครับถ้าขวดเดียวพอก็ไม่ใช้ขวดที่สองหรือไม่เติมเพิ่มก็จะใช้อยู่แค่ขวดเดียวและอีกหนึ่งตัวก็คือ อันนี้ จะเป็นนมแมวครับนมแมวนี่ใช้ประมาณสองฝาสองฝาถ้าไม่พอก็ใส่สามฝาเพื่อได้กลิ่นนิดนึงแต่ว่าจะใส่เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ย <coughs> เขาจะกลิ่นแรงมาก มา มาทำกันเลยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องมาตั้งใกล้ๆนะครับผม เอ่อมาเข้ามาเราอย่างแรกเราก็เอาชูรสใส่ ใส่เอ่อภาชนะนี่ท่านผู้ชมต้องหาที่มันใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเจ็ดขวดแปดขวดเลยครับหัวเชื้อถ้าใส่น้อยแล้วมันจะไม่พอมันจะลดเอานะครับ ก็ใส่ไปเลยชูรสสองช้อน เฮ้ยสองถุงไม่ใช่สองช้อนแต่ตีแต่แต่พูดถึงตามหลักแล้วตีไปแค่สองช้อนสองช้อนสองช้อนโต๊ะได้แค่ถุงละช้อนเนี่ยครับใส่ไปเลย หนึ่งถุง แล้วก็อีกถุงนึง ก็เป็นสองถุงแล้วนะครับ แล้วสิ่งสิ่งที่ใส่ต้อง ให้ปริมาณของเขาเท่ากันก็คือว่าน้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายนี่ผมจะใส่ไปประมาณให้มันเท่ากันนะครับ ก็ประมาณสองช้อนนะครับหรือถ้าไม่พอก็ใส่ไปอีกสักหน่อยนึงก็ได้นะครับผม น้ำตาลทรายที่ผมกินกับข้าวกินกับกาแฟทำกับข้าวกินนะครับ ใส่ไปเลยสองช้อนครับผม อีกหน่อยนึง สองช้อนครึ่งครับผมผมใส่ไปสองช้อนครึ่ง แล้ว แล้วตัวนี้ตัวนี้จะเป็น กลิ่นกล้วยหอมครับผมจะใส่ไป หัวเชื้อเนี้ยผมจะทำเป็นกลิ่นกล้วยหอมนะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบกลิ่นกล้วยหอมหรือว่ายังไงจะใช้กลิ่นอะไรก็ได้นมเนยครีมอะไรก็ได้นะครับแต่ท่านผู้ชมจะชอบเอาครับ แต่เมื่อคลิปที่แล้วอ่ะผมเองผมใช้กลิ่น นมเนยครีมนะ ก็ใช้ไปเท่ากันนะครับผมใช้ไปสามขวดครับผม สามขวดนะอันนี้ผมเทแบ่งมาแล้วนะครับเทแบ่งมาแล้ว หนึ่งขวดใส่ทั้งหมดนะครับเสียดายมัน หอม กล้วย ขวดที่สามครับขวดสุดท้าย ขวด แล้วก็อันนี้คือกลิ่นกะทิกลิ่นกะทิเนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้ ด้านกลิ่นกล้วยหอมอ่ะเพราะในกะทิของเขาอ่ะเขาจะมีความมันใช่ไหมครับเวลาตกน้ำไปปุ๊บอ่ะเขาจะความมันของเขาจะกระจายออก อ่าแบบว่า อืมยังไงดีกระจายออกผมให้เป็นรัศมีครับ รัศมีไกลๆครับผมผมก็เลยต้องใส่สามขวดเพื่อดันกลิ่นกล้วยหอมสามขวดทำเหมือนกันครับผมใส่ปริมาณเท่ากันเปิดแก๊กๆเลยครับใหม่อ่า แต่หัวเชื้อพวกนี้นี่ผมซื้อมาทิ้งผมซื้อมาเป็นลังนะครับผมไม่ได้ซื้อแยกย่อยอย่างนี้ ก็เลยมีเก็บไว้เยอะหน่อยก็เลยเอามาหัวเชื้อที่เก็บไว้เอามา มาทำมาให้ครับ สามขวด อ่าขวดสุดท้ายใส่ไปเลยครับ แล้วก็ แล้วก็กลิ่นนมแมวครับอันนี้เป็นกลิ่นนมแมวนะ ก็ผมใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากครับใช้ประมาณสามฝาแล้วกันนะครับสามฝา ก็ ใส่เยอะมากไม่ได้เพราะกลิ่นของเขานมแมวเขาจะฉุนมากเลยครับก็ใส่สามฝาพอ สอง สาม พอแล้วคราวนี้เราก็มาคนครับก็คนจนกว่าจะละลายครับผมท่านผู้ชมครับน้ำตาลกับชูรสจะละลายแล้วก็ใช้ได้แล้วก็เราก็มาใส่ ตัวใบเตยที่หลังครับผมปะคนกันเลยครับผม แต่จะมีความรู้สึกว่าเขาจะละลายยากไปแล้วครับ <laughs> เพราะว่าของเขาตัวตัวหัวเชื้อที่มีอยู่แล้วอ่ะคือเขาค่อนข้างจะเข้มข้นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวคงต้องเอาน้ำร้อนมาช่วยหน่อยเลยครับทำให้น้ำตาลกับชูรสละลายเดี๋ยวไปตั้งการร้อนก่อน ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะละลายยากครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งไฟดีกว่าครับผม ตั้งไฟเพื่อให้มันละลายขึ้นไวหน่อยครับ เฮ้ยแต่ไม่ต้องนั่นนี่ก็ละลายจะหมดแล้วนะครับเนี่ยเหลือ ก้นหน่อยเดียวนั่นเองแต่ผมจะไปตั้งไฟหน่อยแล้วกันนะครับผม คือไม่มีน้ำตาลลงมาเลยนะครับ ไปตั้งไฟก่อนครับผม มาตอนนี้ตั้งไฟเสร็จแล้วครับผม นี่ก็ละลายแล้วละลายแล้วไม่ต้องใช้อะไรมากครับ เดี๋ยวรอให้เย็นอย่างเดียว เมื่อเราตั้งไฟเสร็จแล้วเราก็มาคนกันต่อนี่ก็ละลายอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากครับ เมื่อ เมื่อละลายไปแล้วเย็นไปแล้วนะครับเราก็เอา ใบเตยครับตัวที่ทำตัวที่จะทำให้เป็นสีเขียวมรกตครับผมใส่ลงไปครับ อ่าเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่พอหนึ่งขวดเราใส่ไปสักหน่อยนึงครับผมแต่ปริมาณนี้ก็ขวดเดียวก็น่าจะพอแล้วครับ ถ้าไม่พอไม่พอเราก็ใส่ใหม่ได้นะ คนเข้าไป อ่าเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วครับผมเริ่มเห็นไหมครับเขียวมรกต ไม่พอครับใส่ไม่พอครับใส่คงต้องใส่ครึ่งขวดแหละครับเพราะปริมาณหัวเชื้อกับกะทิมันเยอะไปหน่อยครับใส่ครึ่งขวดก็พอ พอ พอแล้วคราวนี้ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว ก็รอให้มันเย็นนะครับ รอให้มันเย็นก็ใช้ได้เลยครับผมอันนี้ยังอุ่นๆอยู่ คนก็คนไปกว่าเขาจะละลายครับผม เสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วครับเนี่ย ทำทำเองง่ายๆครับผมหัวเชื้อ เดี๋ยว เสร็จแล้วตอนนี้ตอนนี้เราก็รอรอให้เขาเย็นอย่างเดียวครับผมแล้วก็กรอกใส่ขวด ใส่ขวดอ่าใส่ขวดใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับผมเป็นขวดแก้วจะดีกว่านะเพราะกลิ่นเขาจะไม่ได้ออก ก็คลิปที่แล้วก็ <laughs> มีใส่ใส่ใส่แบนหงนะแล้วก็มีน้าท่านหนึ่งเขา เขาเซลมาว่าโอ้โหใส่เหล้าหงนี่เหรอ <laughs> ผมก็จริงๆไม่ได้ใส่นะเป็นภาชนะที่ใหญ่หน่อยครับผมก็ มาใส่ไว้ครับผมอันนี้ก็ดูแล้วไม่พอแน่เลยแบนนี้ก็เอามาเตรียมขวดเล็กเอาไว้สำหรับใช้ตัวเองแบนใหญ่นี่ก็เอาไว้ให้เขาไปแข่งกันเพราะว่าเวลาแข่งนี้เขาใช้ขนมปังถังใหญ่เลยนะครับถังใหญ่ๆท่านผู้ชมก็เห็นไหมขนมปังถังใหญ่ที่เขาไปแข่งกันนะเขาก็น่าจะเทหมดเลยครับ รอเย็นก่อนครับ ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากก็ รอให้มันเย็นเฉยๆนะครับผมแล้วก็กรอกใส่ขวด เก็บไว้เฉยๆครับผมก็กรอกใส่ขวดใส่แบนไว้ครับผมแค่นี้เองครับผม แล้วก็ วิธีการเก็บรักษานะครับ ผมเมื่อคลิปที่แล้วก็มีน้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามว่าเก็บรักษาไว้ไงใช้ไม่หมดก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้ แล้วก็เก็บทิ้งไว้เปล่าๆเฉยๆก็ได้ไม่เสียหายนะครับผม แล้ววิธีใช้วิธีใช้นี่ก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามผมเหมือนกันครับผมว่าคลิปที่แล้ว ก็วิธีใช้นี่ก็เอาไปแต้มกับตัวเกี่ยวก็ได้นะเกี่ยวขนมปังไปแล้วก็แต้มตีไปอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ท่านผู้ชมจะเทราดลงไปในขนมปังที่ตกปลาเลยก็ได้นะครับ ผมปะเสร็จแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ